หรืออยู่ที่ ต้นหอของเฮาเขตนี่ซึ่งมีหลวงพระแยงข้ามเฮา นอกจากขอมาเป็นพยานให้ลูกหลาน มาอนุโมทนา ให้ลูกหลานบ้านเฮาในชุมชนบ้านเฮาให้อยู่เย็นเป็นสุข พ่อไปเนาะ ไม่พยาบาลถ้าบ้านทางย่อมมาไปเนี่ย เอา ก็จะรออีกจังน้อยเนาะ บ่ท่านมีกระทงอ่ะพี่เด้อทางพี่เอาเบิดละบ่เบิดละบ่ โอ้ผู้สาวโฆษณาอย่างดี
ครับกระทงครับเฮ็ดไว้ประมาณ 2,000 นี่แหละครับเมื่อ8 มิลลิครับขายดีก็ขายแนวอื่น นี่แหละครับพี่น้อง
ยังอยู่ยังอยู่
นะครับเชิญครับเชิญครับ ปีที่แล้วครับ25นะครับ63เนาะประชากรพี่น้องบ่หลายปานนี้ครับปีนี้ 2564 โอ้หลายครับหลาย
บ่ท่านได้เตรียมพร้อมปานใดเนาะปีนี้
นะครับ
ปีหน้าจะเฮ็ดหลายๆกว่านี้ดอก
เฮ็ดกระทงไว้พันกว่าก็หมดตั้งแต่6 โมงแลง
สิเฮ็ดแตเนิ่นๆบ้านเฮาก็ บ่ต้องเฮ็ดกระทงมาเสริม สิให้มาบูชาอยู่หน้างานเฮานี่เลย สิกล่าวผ้ากล่าวคำอธิษฐาน ลอยกระทงก่อน จากนั้นก็จังสิกล่าวขอขมา พระแม่คงคาเฮาก่อนเฮาจะเอากระทงลงไปปล่อยลงสู่แม่น้ำ ลำเสียวของเฮาเนาะ เอาก็ขอความสงบจังน้อย ผู้ใดพร้อมก็คงใส่เวลา เอาเนาะพร้อมเพียงกันเอาตั้งนะโม อานิมนต์ครับพระคุณเจ้าพร้อมกันเนาะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะ
มะยังอิมินา
ปะทีเปนะ
ปะทีเปนะ
อสุกายะ
อสุกายะ
นัมมะทายะ
นัมมะทายะ
นะทิยา
นะทิยา
ปุริเนทิตัง
นิตัง
มุนิโน
โน
ปาทวะลัญชัง
ปาทวะรัญชัง
อภิปูเชมะ
อภิปูเชมะ
อะยัง
สุขายะ
สังวัตตุ
สังวัตตุ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ขอบูชา
ขอบูชา
ซึ่งรอยพระพุทธบาท
รอยพระพุทธบาท
ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย
ที่ตั้งอยู่เหนือหาดทราย
ในแม่น้ำ
ในแม่น้ำ
ที่ชื่อว่า
ที่ชื่อว่า
นัมมทานาที
นัมมทานาที
ด้วยประทีปกระทงนี้
ด้วยประทีปกระทงนี้
กิริยาที่บูชา
กิริยาที่บูชา
รอยพระพุทธบาท
รอย บาท
ด้วยประทีปดวงนี้
ด้วยประทีปดวง
ขอจงเป็นปา
ข้าแต่พระแม่คงคา
ลูกขอวันทา
ลูกขอวันทา
ด้วยประทีปกระทง
ด้วยประทีปกระทง
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
มีเมตตาต่อลูกสูงส่ง
มีเมตตาต่อลูกสูงส่ง
คือน้ำในกาย
คือน้ำในกาย
สามส่วนมั่นคง
สามส่วนมั่นคง
กายจึงยืนยง
กายจึงยืนยง
ชุ่มชื่นยืนนาน
ชุ่มชื่นยืนนาน
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
กำเนิดจากฟ้า
กำเนิดจากฟ้า
โปรยปลายลงมา
โปรย
ขนาน
หลายนามขนาน
ปิง
คือเจ้าพระยา
ท่าจีนตาปี
ชาจีนตาปี
นครชัยศรี
นครชัยศรี
โขงชีมูลละหาร
โขงชีมูลละหาร
ห้วยหนองคลองบึง
ห้วยหนองใช้
ได้ดังอารมณ์
ได้ดังอารมณ์
ยามร้อนประพรม
ยามร้อนประพรม
ชุ่มชื่นกายใจ
ชุ่มชื่นกายใจ
ชำระมลทิน
ชำระมลทิน
โสโครกทั้งสิ้น
โสโครกทั้งสิ้น
สะอาดสดใส
สะอาดสดใส
ผุดผ่องแพรวตา
ผุดผ่องแพรวตา
แลเลิศวิไล
แลเลิศวิไล
แม่น้ำรับไว้
แม่น้ำรับไว้
สกปรกโสมม
สกปรกโสมม
น้ำเสียเรือนชาน
น้ำเสียเรือนชาน
ซักผ้าล้างจาน
ซักผ้าล้างจาน
เททิ้งทับถม
เททิ้งทับถม
ไหลลงคงคา
ไหลลงคงคา
ทาราระทม
ทาราระทม
สารพิษสะสม
สารพิษสะสม
เน่าคลุ้งฟุ้งไป
เน่าคลุ้งฟุ้งไป
วันนี้วันเพ็ญ
วันนี้วันเพ็ญ
พระจันทร์ลอยเด่น
พระจันทร์ลอยเด่น
เป็นสุภสมัย
เป็นสุภสมัย
ลูกจัดกระทง
ลูกจัดกระทง
ประสงค์จงใจ
ประสงค์จงใจ
นำมากราบไหว้
นำมากราบไหว้
พระแม่คงคา
พระแม่คงคา
เทวาทรงฤทธิ์
เทวาทรงฤทธิ์
ซึ่งสิงสถิต
ซึ่งสิงสถิต
ทุกสายธารา
ทุกสายธารา
ทั้งผีพรายน้ำ
ทั้งผีพรายน้ำ
อย่าซ้ำ อย่าซ้ำปณิติเต ปทากินา
นาป
ปทากินานิกันตาวานาลพันตเท
ต วา
ป ทากิเน สาธ
สา
ุ เอา ลำดับต่อไปเนอกะนิมนต์พระคุณเจ้าลงไปลอย ก่อนเนอหลังจากนั้นหลังจากพระคุณเจ้าขึ้นมาแล้วญาติโยมสาธุชนทุกท่านก็
เดือน12น้ำในคลองเต็มตลิ่ง ทั้งรายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้วขอเชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง สนุกกันจริงวันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทงลอยกระทงกันแล้วก็เชิญน้องแก้วออกมาลำวง ลำวงวันลอยกระทง วงวันลอยกระทงบุญจะส่งให้เราสุขใจบุญจะส่งให้เราสุขใจ ครับจำนะครับนี่คือบริเวณนะครับสะพานข้ามลำน้ำเสียวเนาะบ้านพือโพดหมู่ที่2กระตุงสีเมืองสุวรรณภูมิร้อยเอ็ด นะครับกับ บ้านนนพยอมหมู่8ศรีสว่างมุสาร้อยเอ็ดกันแล้วครับผมนี่แหละครับ พี่น้องนะครับ พ่อค้าประชาชนนะครับถึงนี่เป็นชุมชนเล็กๆชุมชนน้อยๆนะครับ นะครับแต่กำลังไหลมาหลายนะครับ ปีนี้ครับ2564เนาะครับมาหลายกว่าปีกายหลายเท่าตัวเนาะ ครับกระทงนะครับ เจ้าหน้าที่เฮ็ดไว้1,000กว่าอันครับบ่พอครับผม
ครับ หลังจากพระคุณเจ้าไปเป็นผู้นำทางในการลอยกระทงแล้วนะครับ ต่อไปก็สิเป็นของญาติโยมของเฮานะครับ ที่สิลอยกระทง
นี่แหละครับเป็นภาพที่นะครับสวยงามเนาะครับ
ขอขมาต่อเจ้าแม่คงคา
ปีละครั้งครั้งแล้วเถื่อครับปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ 12 วันมีเถื่อเดียวครับ
สำหรับงานประเพณีปีนี้ก็คงสิจัดเป็นปีที่ 2 นะครับบ้านผือโพดพ้นขวารวมกับโนนพยอมนะครับ
365 วันมีครั้งเดียวนะครับ วันนะครับวันเพ็ญ15ค่ำเดือน12นะครับ มีครั้งเดียวมีมือเดียวบ่มีหลายเถื่อนะครับ
ครับการลอยกระทงนี่ก็คือเป็นการ ทำตามประเพณีที่เขาเคยทำสืบทอดกันมาทุกๆปีนะครับเป็นการขอขมาต่อเจ้าแม่คงคานะครับ
นี่คือภาพบรรยากาศพี่น้องนะครับ ในเขตชุมชน บ้านผือโพดพ้นขวาหมู่ที่2นะครับทุ่งศรีเมืองสุวรรณ101นะครับระหว่างน้องพะยอมหมู่ 8
ครับก็ขอระวังลูกๆหลานๆของเขานะครับอย่าสะเป้าแย่ชิ่งกันลงไปหลายนะครับก็ขอให้
นะครับศรีสว่างครับพลซ่า101 กันแล้วกันเนาะครับนี่แหละครับ นี่นะครับเพิ่นว่า ปีหนึ่งนะครับมาขอขมาเจ้าแม่คงคาที่เฮาได้ใส่น้ำได้อาบน้ำได้ล้างถ้วยล้างซ้ำโทษนะครับ
เว้นระยะห่างไว้น้ำ นะครับ
ชำระร่างกายทุกส่วนนะครับนี่แหละเด้อนะครับเพิ่นว่าเนาะ
ครับถ้าบ่มีเหตุการณ์โรคระบาดในชุมชนเฮาก็คงสิมีการ
ครับ
จัดให้ดีขึ้นกว่านี้นะครับ สำหรับปีนี้เฮาจัดแบบออเดอร์เพิ่นว่าทางท่าน
นี่นะครับ
เจ้าอาวาสเพิ่นเป็นผู้นำพานะครับที่
ปี 2563 ที่ผ่านมาครับจัดนิดเดียวครับปีนี้ก็เพิ่มมาอีกครับ 40% เนาะ
สืบสานต่อประเพณีในชุมชนหรือว่าสืบสานต่อจากวัฒนธรรมของพ่อแม่พี่น้องของเฮา
นี่แหละครับ ปีหน้านะครับปีหน้า 2565นะครับเอาใหญ่กว่านี้เพิ่นว่านะครับ ใหญ่บ่ใหญ่นะครับหันบ่มีโควิดพี่น้องว่าตามซื้อนะครับ
สำหรับงานประเพณีวันลอยกระทงคือวันเพ็ญเดือน12นะครับ
เอาให้อลังการงานสั่งเลยเพิ่นว่านะครับถึงว่าบ้านน้อยคนน้อยชุมชนน้อยๆนะครับ
เป็นว่าวันเพ็ญเดือน 12ประจำเต็มดวง
แต่ถ้าเราสามัคคีกันเนาะรวมมือรวมใจรวมแห้งกันนะครับ
ครับขอให้ทางผู้ปกครองดูแลบุตรหลานของท่านนำนะครับ
ผู้นำเข้มแข็งนะครับชุมชนเข้มแข็งนะครับพี่น้องนะครับซอยกัน
เพราะมันอยู่ใกล้น้ำนะครับเป็นอันตราย
นะครับ ซอยกันนะครับให้ความร่วมมือ
ไป
นะครับซอยกันว่าจะเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับผู้นำนะครับอบตอสมคณะกรรมการหมู่บ้านนะครับ ซอยกันนะครับท่านว่าถ้าหากว่ามีผู้นำเข้มแข็งครับชุมชนยั่งยืนก็แล้วกันครับผม นะครับอีกส่วนหนึ่งแล้วครับนี่นะครับเป็นว่ากำลังปล่อยโคมนะครับ
สำหรับปีนี้ทางท่านเจ้าหน้าที่ที่ทำการจัดกระทงมาบอกว่าบ่เพียงพอนะครับถ้าปีใหม่มีการจัดขึ้นก็คงสิจัดให้หลายกว่าเก่านะ
นะครับจัดกระทงมาพันก็อ่านบ่พ่อพะนะ
สำหรับ กระทงหมดแล้วก็เฮาก็ซื้อโคมลอยเพื่อเป็นการ ร่วมทำบุญกับทาง วัด